หก เรื่องจริงแบม ไพลิน จากนักร้องลูกทุ่งสู่เส้นทางนางงาม เจ้าของเพลงดัง บ่ต้องการเศษใจ สวยเก่งครบเครื่องที่หลายคนอยากรู้จัก เรื่องที่หนึ่งแบม ไพลิน มีชื่อจริงว่าไพลิน วงษา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี พื้นเพเป็นคนจังหวัดขอนแก่น เรื่องที่สอง ทางด้านการศึกษา แบม ไพลินเธอจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ และระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิ เรื่องที่สาม เส้นทางสู่ศิลปิน แบม ไพลินชื่นชอบการร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่กล้าแสดงออกเท่าใดนัก พอโตขึ้นมาเธอได้เริ่มจากการประกวดร้องเพลงภายในโรงเรียน และเป็นที่รู้จักจากการ cover เพลงลงในโซเชียล กระทั่งย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เธอได้มีโอกาสไปแข่งร้องเพลงในรายการร้องแลกแจกเงิน หลังจากนั้นเธอก็ถูกชักชวนไปทำเพลงกับเบิ้ลปทุมราช ด้วยความที่เธอมีเบิ้ลปทุมราชเป็นไอดอลอยู่แล้ว เลยทำให้เธอตัดสินใจตอบตกลงนั่นเอง เรื่องที่สี่ เจ้าของเพลงดัง บ่ต้องการเศษใจ แบม ไพลิน มีผลงานเพลงในสไตล์ลูกทุ่งอินดี้หลายเพลง สำหรับเพลงที่แจ้งเกิดให้กับเธอคือเพลง บ่ต้องการเศษใจ เหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม ซึ่งตอนนี้ยอดวิวทะลุ สามร้อย ล้านวิวไปแล้ว จนทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เริ่มมีงานคอนเสิร์ตมากขึ้น และยังได้ไปออกรายการโทรทัศน์ต่างๆ ทว่าภายหลังเกิดปัญหาจนต้องขอแยกตัวออกมา เรื่องที่ห้า เข้าสู่เส้นทางนางงาม แบม ไพลินได้สมัครเข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ระนอง จนเอาชนะใจกรรมการคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จ และเป็นตัวแทนจังหวัดเพื่อเตรียมเข้าสู่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป โดยเธอมีอิงฟ้าวราหะเป็นไอดอล เรื่องที่หก หลังการคว้ามงมิสแกรนด์ระนองไปไม่นาน แบม ไพลิน พร้อมทางผู้จัดการส่วนตัวและผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ระนอง ก็ได้ออกมาแถลงข่าวที่ทำเอาแฟนนางงามช็อกไปตามๆกัน เมื่อเธอขอสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเหตุผลว่าเธอกำลังตั้งครรภ์และขอทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่